นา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 
ใช่
เมื่อกี้ออกจากคีรีวงมาก็ไม่มีเลยนะ
ฝนน่าจะหยุดตก
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชาวช่องตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะคะ ซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่คีรีวงค่ะชาวช่องตอนนี้เราอยู่ที่ ที่เดิมค่ะก็คือมหาลัยวลัยลักษณ์ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คีรีวงอำเภอลานสกาค่ะ แล้วก็วันนี้มีแผนว่านอกจากไปคีรีวงแล้วเดี๋ยวเราจะไป น้ำตกกะโลมด้วยค่ะชาวช่อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับนันที่หอสิบสามเราเรานัดมันธนาไว้ที่หน้าหอสิบเอ็ดแต่ว่าเหมือนว่ามันธนายังไม่มาเนาะ มันธนามายัง เฮ้ยหรือว่ามันธนารออบอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราไปนัดรับนันที่หอสิบสามก่อน แล้วก็ เรานัดเพื่อนไว้ที่เซเว่นหน้าหอคุ้มเนาะเดี๋ยวจะมีมารูปแล้วก็มี นีม ไปเร็ว มันธนายังไม่มา เอ้ยนั่นไง <laughs>
เหมือนเพิ่งผ่านการฝนตกอย่างหนักมานะ
ไปนะคะชาวช่อง เราจะพาไปหมู่บ้านคีรีวง หมู่บ้านที่โอโซนดีที่สุดในประเทศไทยกันค่ะชาวช่อง ซึ่งวันนี้นะคะก็คือ มีฝนตกปะปรอย
ไป
นะ
ครับทุกคนสวัสดีครับชาวช่องวันนี้นะคะ
<laughs>
เราได้มาอยู่ใน วอล์กวิ่งของคีรีวงนะคะ ทุกคนมาดูดิ วอล์กวิ่ง เวอร์มาก
ไปกันเลย จริงๆเราจอดผิดนะเราจอดเลยอันนี้ไปอ่ะ
เออ จากอะไรนะ จากวลัยลักษณ์เนี่ยไปที่คีรีวงศ์ห้าสิบห้ากิโลนะ เดี๋ยวเราจะแปะ
ไปนัด
แมปไว้ตรงนี้ ค่ะ
ไปอีกไปอีกไปเลยไปเลย นี่นะคะเราจะมาเป็นเด็กให้กับ Thamonwan Nest นะคะ เนตพูดเลยค่ะเนตพูดเลยค่ะ <laughs> อุ้ยสวยมาก
ไงเราถึงแล้วหมู่บ้านคีรีวง
เออวิวนี้ดีมาก
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อากาศดีแต่ว่า
ตลกอ่ะ
โอ้
เสียงฉ่ำเลย
ตัดเสียงรบกวนด่วน
มารู้ไปไหนแล้วอ่ะ
อืมสวยสวยเออสวยสวยสวย
นี่ไง เดี๋ยวเราไปสะพานแขวนกัน
Camera phobia
ไปกันเลย นี่เรามาไว้กินหมูปิ้งกันก่อนนะ
ใช่ใช่
หน้าเขากู นี่ นี่ปัดฝั่งนี้ก็ได้
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราไปกินหมูปิ้งแยกค่ะ
พอแล้วไหมคะ
ได้หมูปิ้งมาห้าไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อ ทั้งหมดสามสิบบาทนะข้าวเหนียวก็ห้าบาทเอง ห้าบาทเอง
เออเออ
มีไก่ทอดด้วยนะ
ให้พี่น้องกดเกล้าไปด้วยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องกด
อืม
อร่อย
เกล้าไปด้วยนะครับ
อร่อย
ในวันนี้นะครับก็เรียกว่า
ข้าวเหนียวร้อนมาก
เจีย
ก็ได้ คนก้องกันเร็วนะครับคนก้องลำเลียงก้องกันเร็วกับวันนี้ก็ที่นะครับแปดสิบกระสอบ
อร่อย
ก็ต้องขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง
ร้อนอ่ะ
เออข้าวเหนียวร้อน
ผู้ที่จ่ายต้นทางใกล้ใกล้ในนะครับ
แต่หมูปิ้งไม่ร้อนแล้ว
ในวันนี้นะครับ
ใช่
ก็จะตีปูนนะครับอีกแปดสิบกระสอบนะครับ
หมูปิ้งอร่อยนะแต่ว่าถ้ามันเยอะกว่านี้จะอร่อยกว่านี้
ในวันนี้นะครับ
อันนี้เนื้อแดงเยอะไปหน่อย
ก็ตามใด ที่จะรวมต้นตบให้ไปรวมได้ที่ที่เด่นนะครับที่เด่นหน่วยเอวนะครับ
ไม้ละห้าบาทเอง
ก็ต้อง
ข้าวเหนียวก็ห้าบาท
ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ กับเรื่อง
ทุกคนคะ signature ของนครศรีธรรมราชนะคะ คือชาเย็น
ใจเย็นค่ะ
อืม มันเป็น signature ที่เรากินแล้วก็คือแบบว่าใช้ในช่วงอ่านหนังสือ
กระปี้กระเป๋าที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะกินแล้วใจสั่นค่ะ
ยิ่งกินยิ่งหลับ
<laughs>
<laughs> ต่อให้ช่วงอ่านหนังสือ
อันนี้โอเคนะแต่ว่าเข้มน้อยกว่าชาพิไต
อะไรอะ
อยู่อยู่
มันเป็นฟีเจอร์ ไอโฟน หกมันมีแต่
อ๋อนั่นคนนี้สวย
คนนี้สวย คนนี้สวยนะ
ลึกไหม
จริงเหรอ
อู้
ว่ายเก่งจัง
<laughs> เก่งนะ โอ้
ลึกจริง
<laughs>
ลึกจริง
เก่งอ่ะ
ระวังนะระวัง
โหเด็ก <laughs>
มันใส่จนขนาดเห็นเลยอ่ะ
น้องของน้ำลึกเก่งมาก
อืมดำน้ำเลย
ไม่ถึง มันยัง
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวังไม้ปักนะคะ น้ำแห้งมากไม่มีคนเลย อุ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ เหมือนปลาปลอมเลย อืม ปลาเยอะมาก อะไรอ่ะ เออสวยนะ
สวยสวย
เออ
น้ำแห้งน้ำแห้งนี่ถ้าน้ำเต็มนี่สวยเลยนี่
จริง น่ากลัวจังอ่ะ ไม่ไปได้ไหม <laughs> กลัวลื่นอ่ะ
น้ำมันแห้งอ่ะเสียดายนะ
ไม่เป็นไรแค่ขาก็ยังดี เดี๋ยวนะ เฮ้ย
เยี่ยม ไม่เป็นไรมีเสื้อ
โอ้ รอดแล้ว
นี่นี่คือถ้าน้ำหลากถ้าน้ำหลากนี่คือน้ำมันไหลลงมาอย่างเงี้ยเลย
ท่าน้ำหลาก
ใช่แล้วเรา
ท่าน้ำหลากคืออะไรอะ
น้ำหลากไงน้ำป่าไหลหลาก
น้ำป่าไหลหลาก
<laughs> เนี่ยคิดดูดิมันมันแรงมากแล้วมันก็ผลักหินลงมาหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
ว้าว สาระความรู้จากครูพี่นัทค่ะ
โอ้ย ขึ้นไปดูด้านบนด้วยมันมีอะไร
<laughs> ทุกคนคะเราไปซื้ออาหารปลามาอุ้ยอาหารปลาขายตรงไหนอะ
มันมี มีแค่หิน ทางตรงที่เรายืมปลาเมื่อกี้เยอะ
ใช่ เขาขาย
สิบสิบบาทนะคะ
โอ้ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เรามาให้ปลากันนะคะ
โอ้เมื่อกี้อะปลาเยอะมากตรงที่ต้นทาง
นี่ตรงนี้ตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็ก
โอ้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 จึงงั้นมีปลาจริงด้วย
ๆอยู่กันที่น้ำตกอะไรนะคะ
มองไม่ปัก
อ๋อวังไม้ปักค่ะ ลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ท่านหายไปไหนอะ โอ้ นี่
ตัวใหญ่มาก เข้ามา
นาในนาในนา
มันเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก วันที่เราสองคน
ตดแตก
ตดอีกแล้ว แตก
ไปตรวจไหม
ดีแล้วตดตดตดแต่ไม่กี้
เออ นาในนาในนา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 นะ
I do
นอนนอน
no matter what I do เธอเสียง
ว้าว บรรยากาศดีเวอร์ แล้วอ่ะ
ไม่ชอบเลย ที่เที่ยวในนครสามที่
เออที่ชอบ
อ่ะอันนี้อะไรอยู่แล้ว
บอกของแต่ของทุกคนเลยนะของนั่นก่อน
อ่ะโอเคอ่ะโอ้โหไปมาเยอะมากมั้ง
<laughs>
อ่ะที่ชอบก็คือการเขาจังโหลน
อ่า
กับน้ำตกกรุงชี
อันนี้คือนับเป็นหนึ่งที่หรือนับเป็นคนละที่
หนึ่งที่หนึ่งที่เพราะว่าที่ครั้งเดียว
หนึ่งที่อ่ะ
วันนี้
วันนี้
ที่คีรีวงศ์
คีรีวงศ์อันที่สาม
ขนอมขนอมเพราะว่าไปมา
อุ้ยยังไม่เคยไปเลย
ไม่ไหวเหมือนกัน
หมายถึงว่าไม่เคยไปด้วยกันอ่ะเคยไปแค่กับแม่
ขนอมที่ชอบ เออถ้าไปกับที่บ้านแล้ว
มัทนาที่เที่ยวที่นครที่ชอบ
ขนอม
ขนอมหนึ่ง อันนี้ตามอันดับเลยนะคีรีวงสอง
คีรีวงศ์คีรีวงศ์
อะไรสาม
ท่าศาลา
ท่าสารากว้างมากเลยนะ <laughs> คือทั้งท่าสาราเลยเหรอ
ศาลาเลย
โดนแน่มารูป
โดนแน่
ซาน่า
จริงคีรีวง แล้วก็ที่เราไปกันแบบไอ้เหี่ยว ชอบชอบ
เรายังคิดไม่ออกไปคนเดียว
นิ่ม
กำลังเคี้ยวอยู่เลย ขนม
ขนมหนึ่ง
อืม อ๋อเขาจังหลวน
ขอจังหลวนสอง
เอ้า สวนหน้ามอ
สวนหน้ามอ เออแต่สวนหน้ามอก็บรรยากาศดี มารูปที่ นครที่เที่ยวที่ชอบที่สุดสามที่ โอ้ พ่อไปมาหมดแล้วนี่
อาคารเรียนรวมสามอาคารเรียนรวมห้า
งั้นไปอยู่อาคารเรียนรวมเลยนะ นี่คิดว่าน่าจะเป็นกรุงชิง ทั้งน้ำเอ่อทั้งน้ำตกแล้วก็ไอทะเลหมอก อันดับสองเหรอ น่าจะเป็น
ที่เรามา
ตรงนู้นนะที่สีชนน่ะ ชอบ
ไปแล้วเหรอ
หาที่สีชนเคยไปแล้วกับแม่ครั้งหนึ่ง อันดับสามก็น่าจะเป็นคีรีวงศ์ละกัน เอออากาศดี จริงแต่ตอนขามาฝนตกนี่แอบใจกลัวกลัวเหมือนกัน ได้แล้ว สวัสดีครับชาวช่อง ลืมถ่ายตอนขึ้นมามันเหนื่อยเกิน เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนลงกันเนาะ
เสียง
ได้ยินแต่เสียงหอบอ่ะ
มันชันมากอ่ะ
รีวิวน้ำกันนะคะ อุ้ยค่ะ
นิมสั่งน้ำอะไรมา
นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
นมสดสตรอเบอรี่ไม่ชัวร์ใช่ฝนน่าจะหยุดก็
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
สวยจริง
โตบอล
เดี๋ยวจะไปน้ำตกกะโลมกันต่อ
เนทไม่รู้จักของจริงป่ะ
เนทโดนยึดช่องแล้ว
เนทยังไม่รู้จักของจริงของจริง
เนทบอกว่าพูดเลยไม่ขี้เกียจแล้ว
君が心の遠いどこかでああずっと呼んでるの。始まりの道。新しい季節に出会った君はあどけない仕草で空を見上げた。桜が宙を舞って色づいてく。物語のヒロインみたいだね。気づけ鼓動を鳴らす僕、くすぶってしまうけど本当はわかってるのかもなってさ。大丈夫って君は笑ってみせた。古いよ心が張り裂けそうだ。何千回も言い聞かせるこのどうしようもないような思いを握りしめ歩くよ。たとえ奇跡とか君が信じなくても偶然でもいいよ。魔法のようなおまじないだよ。ちっぽけな自分を変えたいと思えた。 I believe この時間がもっと続けばいいなって。確かめるように君を描く。今何を考えてるんだろう。坂道自転車こいだとだって青いこの空が背中を押す。あの日と変わらない君が桜
น้ำตกจะลงนะคะ
色に染めて。
ตรงไป อุ้ยน่ากลัว มันมีอะไรห้อยคอมันด้วยอ่ะ มันไอ้นั่นไงให้มันเย็น เราอยู่ที่น้ำตกพรหมโลกพรหมใจ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำซาน่า นิมแล้วก็นัน แล้วก็มารูป น้ำแห้งนะ <laughs> ขอบพระคุณขอรับ กระผมชื่อหนองเนต นี่เรามากินข้าวผัดนี่ที่น้ำตกพรหมโลก น้ำตกกะโลมไม่ได้ถ่ายแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดใช่ไหม แต่มันมันเล่นน้ำได้ไหม เห็นเพื่อนบอกว่าที่เขาไม่ให้เข้าไปอ่ะ เพราะว่าลมเขาให้เข้าไปแหละ แต่แบบไม่ให้เล่นน้ำ เพราะลมมันแรง แล้วเขากลัวว่าแบบ
กิ่งไม้หัก
เขาเออกิ่งไม้หักแล้วเดี๋ยวเป็นอันตรายอะไรเงี้ยเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุขึ้น เออ ก็เลยไม่ได้เข้าไปน้ำตกพรมเอ้ยน้ำตกกะโลม เราก็เลยมาน้ำตกพรหมโลกแทน
อืม อันนี้ก็ปั่น ชอบกิน
ชอบกินพริกน้ำปลา
ใช่อร่อย
แคบโต๊ะนะ ข้าวผัด ข้าวผัดรวมมิตร อร่อย หอม แล้วก็ข้าวไม่เปียกด้วย
ยัง
ข้าวร่วน
ยังยังเขาเอาไปทำเรือเนาะ ไปรอดอก
เทคนิคการทำกับข้าวคือต้องใช้ข้าวเย็น ถ้าใช้ข้าวร้อนข้าวมันจะแตก เก่งไหมล่ะ เก่ง
อ่า ไม่มัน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 มีราคาทุกวันนี้ก็ปาไปบดตั้มเป็นเม็ดไอ้นั่นนะเป็นเม็ดยางตัวก็เอาไปพูดไอ้กระน้ำยาเทียมมัน
เดี๋ยวเราดูนะวันนี้เราได้ไปควนล้านหรือเปล่า ควนล้าน อืม
มันไม่มีอะไรแบบ
มี มันมีเดินป่า พอเดินป่าขึ้นไปมันจะมีทุ่งหญ้า แล้วก็เนี่ยในรูปเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วฉันเพิ่งแชร์ไปเมื่อคืน เธอไม่ได้ดูอะดิ ที่ฉันแชร์ไป เห็นไหมคุณมัทนาคุณไม่ใส่ใจนะ แชร์ไปตอนสามทุ่มเอง คุณมัทนาไม่มีทางนอนหลับหรอก จริงไหม เนี่ยในเพจนี้ เพจว่านครศรีกินอะไรดี แล้วเขาก็บอกพิกัดไว้ เนี่ยพาไปสัมผัสธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดที่ควนล้าน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช เนี่ยมันเป็นเส้นทางในการเดินป่า แล้วก็มีพืชพันธุ์ไม้ระหว่างทาง แล้วก็มีน้ำตกกับหน้าผาให้ชมวิวด้วยนะ อืม แล้วก็ระยะทางเนี่ยมันไม่ไกลมาก เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะหัดเดิน ก็คือระยะทางแค่สี่กิโลเอง ไปกลับก็แปดกิโล แล้วก็จะได้ชมแบบเป็น
เหมือนเหมือนกับว่าเต้นเต้นอะไรมัน
เอ่อ เป็น ลานหญ้าสามร้อยหกสิบองศา
โครงอะไรเนี่ยแล้วก็ ก็ไปไป มันไหม
และนี่ดูควนล้าน สวยไหม
ไปโลกไหม
เดินแค่สี่กิโลเอง แล้วทางอ่ะมันไม่ได้เป็นทางชันมาก เห็นไหมจะมีพวกธรรมชงธรรมชาติเนี่ย เนี่ยนี่เห็นในเพจนี้
แต่ฝนมันตกอะดิ
ไม่ตกนะ ตกเหรอ
ไม่มันเป็นรอยฝนตกมันเดินยาก แต่ว่าเขาอยู่ที่
สวัสดีครับชาวช่อง
ไหนไม่โอ๊ย
สวัสดีครับ
นั่งเหมือนอึ่งอ่างไหมเนี่ย
จำชื่อไม่ได้เราอยู่ยัน อ่าลืมถาม
สวัสดีครับชาวช่อง ปรับเสียงปรับเสียงหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชาวช่อง
ปรับอัตโนมัติเลยไม่ต้อง
ชาวช่องคะ
auto-tune เลย
ชาวช่องคะวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่น้ำตกพรหมโลกนะคะ น้ำดีมากค่ะมีปลาด้วยนะคะ ชาวช่อง ไหนไหนไหน
นั่นไง
กำลังบันทึก
อันนั้นแหละปัดปัด
อ๋อ โอเคสวัสดีครับ ชาวช่อง
สวัสดีค่ะ
ไปทุกคนเราจะมาดำน้ำกันนะคะ
แข่งน้ำน้ำ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่ไม่ตอนหน้าไม่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าว่ายน้ำ
แข่งว่ายน้ำไปว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
ฮะ อ๋อตอนแรกแบบว่าดำน้ำ
กำลังว่า ได้ได้จัดเบอร์บ้ามากเลยอ่ะ
อ๋อเอาไปเอาไป
เอาใหม่นะคะเทคสอง
แล้วแล้วที่อยู่ตรงกลางเราจะว่ายเพื่อ
หนึ่ง
ค่ะนิดนึงนะ
ดำดำไปเลยดำไปแล้วก็แบบใช่หนึ่ง
ดำดำก็ได้นะโอเคเอาตีนไปแบบนี้นะได้
สองสาม หน้าเราเหมือนอึ่งหน้าเหมือนอึ่งไหมเนี่ย
ไม่อยากโดนเธอก็เลยว่าแบบ ไว้เล็กๆไม่ได้ไปไหนเลย
เป็นไงบ้างคะ
ดีมาก เรามาแข่ง ใต้น้ำ
มารู้มาเร็ว
มีคนแซว
เขาแบบแซวอะเมื่อกี้เขาฮู้เนี่ยเลย
ไม่อยากว่ายไปตรงนั้นมันมีหินปะ
น่ากลัวมาก
เราลองว่ายนะ
มองแบบสายตาคุกคามมากเมื่อกี้ก็เลยเอาไป
ฮะ มารู้มาเร็วมารู้มา
ลอยตัวพอ เราว่าขับไป
สวัสดีครับชาวช่อง หน้าอย่างกับ
แล้วกดตรงนี้เหรอใช่
หนึ่งสองสาม เราลงแล้วมันก็ดันขึ้นมา
ฉันเห็นนั่นนี่แล้วตกใจ ทุกคนคะนี่นะคะเราอยู่น้ำตกพรหมโลกนะคะ ขอบคุณสำหรับทริปนี้ค่ะ บายบาย แต่ก็ไปทางเดินกันนี่หว่า
ใช่มือแข็ง
บายบายเร็วมาลูก เออ เออ
ยากจังเลยเนี่ยต้องลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงค่อยลง ลงก่อน
ลงก่อนเนาะโอเคนะ
อะเชอ
บายบายน้ำตกพรหมโลก ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ อาจจะมีปล่อยมือบ้างนะ
ได้
มือเราแข็ง
แต่อย่าปล่อยสองข้างก็พอ
ใครมันจะว่าปล่อยสองข้าง
ถ้าจะปล่อยของข้างก็บอกเรา
ขับได้ขับได้เดี๋ยวนะเพื่อนมายัง
จบทริปแล้วจ้า วับ